เรื่องธิดาช่างหูก ครั้งหนึ่งเมื่อพระตถาคตเจ้าเสด็จถึงเมืองอารวี ชาวเมืองอารวีดีใจชวนกันอาราธนาพระองค์และถวายทานอย่างมโหฬารยิ่ง เมื่อเสวยเสร็จแล้วพระองค์ทรงอนุโมทนาปฏิสังยุตด้วยมรณสติกถาว่า ดูก่อนชาวเมืองอารวีทั้งหลาย ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอน เราทั้งหลายจะต้องตายเป็นแน่แท้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่ง ชีวิตทุกชีวิตมีความตายเป็นที่สุด จบลงด้วยความตาย ท่านทั้งหลายจงเจริญมรณสติภาวนา ดังนี้เถิด เพราะบุคคลที่ไม่เคยเจริญมรณสติภาวนา เมื่อถึงมรณะสมัยย่อมถึงความสะดุ้งหวาดกลัว ปานประหนึ่งได้เห็นอสรพิษอันมีพิษร้าย ส่วนบุคคลผู้ได้เจริญมรณสติภาวนาอยู่เสมอย่อมไม่กลัว ไม่สะดุ้งเมื่อความตายใกล้เข้ามา อายุของมนุษย์นี้น้อยนัก จำต้องไปสู่สัมปรายภพ จึงควรรีบทำกุศล รีบประพฤติพรหมจรรย์ ผู้ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายนั้นเป็นอันไม่มี ผู้ที่อยู่ได้นานก็เพียงร้อยปี หรือที่เกินร้อยปีไปก็น้อยคนนัก อายุของมนุษย์นี้น้อยนัก คนดีมีปัญญาพึงดูหมิ่นอายุนั้น คือไม่ควรภูมิใจเพลินใจในอายุว่ามีมาก พึงรีบประพฤติความดี เสมือนบุคคลผู้อันไฟติดทั่วแล้วที่ศีรษะ รีบดับเสียโดยพลัน เรื่องความตายจะไม่มาถึงนั้นเป็นอันไม่มี บุคคลใดเจริญมรณสติว่า น่าปลื้มใจหนอที่เราอยู่มาได้ตลอดวันหนึ่งคืนหนึ่ง โดยที่อันตรายแห่งชีวิตไม่เข้ามาตัดรอนเสียในระหว่าง ดังนี้ ด้วยเหตุนี้ เราจึงควรใส่ใจคำสอนของพระผู้มีพระภาค การเจริญมรณสตินั้นทำทุกวันทุกครึ่งวัน ทุกชั่วโมงก็น้อยไป ความจริงมรณสตินั้นบุคคลควรทำทุกลมหายใจเข้าและออก อย่างนี้แหละจึงจะได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท ประชาชนชาวอารวีนั้น ส่วนมากเมื่อฟังพระธรรมเทศนา อนุโมทนาจบแล้วก็รีบกลับไป เพราะเป็นผู้ที่ขวนขวายในกิจธุระของตน แต่ว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งเป็นธิดานายช่างหูก มีอายุประมาณสิบห้าสิบหกปีคิดว่า โอ้พระดำรัสของพระพุทธเจ้าช่างอัศจรรย์จริงหนอ เราควรเจริญมรณสติอย่างที่พระองค์ตรัสสอน คิดดังนี้แล้วจึงเจริญมรณสติทั้งกลางวันและกลางคืน บุคคลผู้มีอุปนิสัยในทางธรรมเมื่อได้ฟังธรรมแม้เพียงครั้งเดียว ก็มีใจดื่มด่ำอยากทำตาม ส่วนผู้ไม่มีอุปนิสัยแม้ฟังแล้วฟังอีก อยู่ใกล้ชิดกับบุคคลผู้มีธรรม แต่กระแสธรรมก็หาได้ซึมซาบไม่ หากเขาไม่ข่มใจให้สนใจเสียบ้างในครั้งแรกๆอุปนิสัยก็จะไม่เกิดขึ้น และคงจะเป็นอยู่เช่นนั้นเรื่อยไป พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากเมืองอารวี แล้วเสด็จไปสู่เมืองสาวัตถีประทับอยู่ณวัดเชตวัน ส่วนกุมาริกาธิดาของนายช่างหูก หลังจากที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาอันสัมปยุตด้วยมรณสติภาวนาแล้ว ก็ลองทำดู ก็เห็นผลว่า ทำให้จิตใจสงบไม่กลัวตาย มีสติสังเวชและญาณ นางจึงบำเพ็ญติดต่อกันเป็นเวลาสามปี และได้เห็นผลดีขึ้นตามลำดับตามลำดับ เช้าวันหนึ่งพระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกตามพุทธประเพณี ทรงเห็นกุมาริกาธิดาแห่งนายช่างหูกชาวเมืองอารวีได้เข้าไปในข่ายคือพระญาณของพระองค์ พระองค์ทรงพิจารณาต่อไปอีก ก็ทรงทราบว่า ตั้งแต่วันที่ธิดาของนายช่างหูกฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์แล้ว ก็เจริญมรณสติอยู่นานถึงสามปี เธอมีอุปนิสัยควรแก่โสดาปัตติผล ทรงดำริต่อไปว่า เราควรไปในที่นั้น แล้วถามปัญหาสี่ข้อแก่นาง นางจักดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แลแล้ว พระผู้มีพระภาคมีพระภิกษุสงฆ์นับร้อยเป็นบริวารเสด็จไปสู่เมืองอารวี ประทับอยู่ณอัคคารววิหาร ชาวเมืองอารวีพูดกันว่า พระศาสดาเสด็จมาแล้วจึงพากันไปสู่วิหารนั้น แม้ธิดาแห่งนายช่างหูกได้ฟังการมาของพระศาสดาแล้วคิดว่า บิดาของเรามาแล้ว พระองค์ทรงเป็นอาจารย์ของเราด้วย พระองค์ทรงพระนามว่าโคตมพุทธะ ผู้มีพระพักตร์เปล่งปลั่งเบิกบานประดุจดวงจันทร์ เป็นเวลาถึงสามปีแล้วที่เราไม่ได้เห็นพระศาสดา ผู้มีพระชวีดุจไล้ด้วยทอง วันนี้แหละ เราจะได้เห็นพระองค์และได้ฟังพระธรรมเทศนาที่ไพเราะจับใจยิ่ง บังเอิญบิดาของนางกำลังจะไปโรงทอผ้า ได้สั่งนางไว้ในเวลานั้นว่า ลูกรัก พ่อรับทอผ้าของลูกค้าคนหนึ่งไว้ กำลังทอค้างอยู่พอดีได้หมด ให้ลูกช่วยกรอด้ายให้พ่อด้วยเพราะจะต้องให้เสร็จในวันนี้ กุมาริกาคิดว่า เราประสงค์จะไปฟังธรรมของพระศาสดา แต่ว่าบิดาสั่งให้กรอด้าย เราจะทำอย่างไรดีจะกรอด้ายให้บิดาหรือว่าจะไปฟังธรรมของพระผู้มีพระภาค หากว่าเราทิ้งงานของบิดาไปฟังธรรม ท่านอาจจะโบยหรือตีเรา เพราะฉะนั้น เราควรกรอด้ายให้เสร็จเสียก่อนแล้วไปฟังธรรมทีหลัง คิดดังนี้แล้วนางจึงนั่งกรอด้ายอยู่บนเตียงน้อย แต่ว่าจิตใจของนางนั้นพะวงอยู่แต่การเข้าไปเฝ้าพระศาสดาตลอดเวลา ชาวอารวีอังคาสพระตถาคตเจ้าด้วยขาธนียะโภชนียาหารอันประเสริฐแล้ว รับบาตรของพระองค์และยืนเฝ้าอยู่เพื่อรับการอนุโมทนา พระจอมมุนีไม่เห็นกุมาริกาธิดานายช่างหูก จึงทรงดำริว่า เราเดินทางมาถึงสามสิบโยชน์เพื่อโปรดธิดานายช่างหูก แต่ว่าบัดนี้นางยังไม่มีโอกาสมาหาเรา เมื่อนางมาแล้ว เราจึงค่อยทำอนุโมทนา ทรงดำริชนี้แล้วจึงทรงดุษณีอยู่ เมื่อพระศาสดาทรงนิ่งใครๆในโลกพร้อมทั้งเทวโลกก็ไม่อาจจะให้พระองค์ตรัสได้ พุทธบริษัททุกคนจึงเงียบหมด บรรยากาศอยู่ในสภาพเช่นนั้นเป็นเวลานาน จนกระทั่งธิดาของนายช่างหูกลอด้ายเสร็จแล้ว เก็บใส่ไว้ในกระเช้าแล้วรีบมาสู่สำนักของพระศาสดา นางยืนอยู่ตอนท้ายของพุทธบริษัท ยืนมองดูพระศาสดาอยู่ แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงชะเง้อพระสอมองดูนางเหมือนกัน ธิดานายช่างหูกเป็นคนฉลาด เมื่อเห็นพระอาการเช่นนั้นก็ทราบว่า พระศาสดาคงรอการมาของตน มิฉะนั้นแล้วไฉนเล่าพระองค์จึงทรงชะเง้ออยู่ท่ามกลางพุทธบริษัทมากมาย นางจึงวางของที่ติดมือมาคือกระเช้าด้ายหลอด เข้าไปสู่ที่ใกล้ของพระผู้มีพระภาค เหตุไฉนพระศาสดาจึงทรงกระทำเช่นนั้น เพราะพระมหากรุณาพระองค์ทรงดำริว่าการตายของปุถุชนนั้นมีคติไม่แน่นอน ธิดาช่างหูกมาสู่สำนักของพระองค์แล้ว เมื่อได้ตรัสถามปัญหาสี่ข้อนางจะได้บรรลุโสดาปัตติผล และมีคติที่แน่นอนไม่ตกต่ำอีกเลย และนางจะต้องตายในวันนั้นไม่สามารถหลีกพ้นได้ ดูเถิดพระมหากรุณาของพระตถาคตเจ้า นางเข้าไปเฝ้าพระศาสดาด้วยสัญญาณที่พระองค์ทรงมองดูนั้น ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ พระศาสดาตรัสถามนางว่า ดูก่อนกุมาริกาเธอมาจากไหน ไม่ทราบพระเจ้าข้า นางทูลตอบ เธอจะไปไหน ไม่ทราบพระเจ้าข้า เธอไม่ทราบหรือ ทราบพระเจ้าข้า เธอทราบหรือ ไม่ทราบพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามปัญหาสี่ข้อแก่นางด้วยประการฉนี้ มหาชนซึ่งประชุมกันอยู่ณที่นั้นได้ฟังแล้วก็พากันตำหนิว่า ดูเถิดท่านทั้งหลาย ธิดาช่างหูกล้ากล่าวเล่นลิ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นป่านนี้ ก็เมื่อพระองค์ตรัสถามแล้วตอบเสียตามความเป็นจริงไม่ได้หรือว่า มาจากเรือนของนายช่างหูกผู้เป็นบิดา และจะไปสู่โรงทอผ้า พระตถาคตเจ้าทรงทราบเรื่องที่มหาชนตำหนินางเช่นนั้นแล้วจึงตรัสถามว่าที่เธอบอกว่าไม่ทราบว่ามาจากไหนนั้นหมายความว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าทราบดีว่ามาจากเรือนของนายช่างหูก แต่ไม่ทราบว่า ก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้ ข้าพระพุทธเจ้ามาจากกำเนิดใด เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงทูลว่าไม่ทราบ ก็เมื่อเราถามว่าเธอจะไปไหน ทำไมเธอจึงบอกว่าไม่ทราบ ข้าพระองค์ทราบว่าจะไปสู่โรงทอผ้า แต่ข้าพระองค์ไม่อาจทราบได้ว่า เมื่อสิ้นชีพจากชาตินี้แล้วจะไปเกิดในที่ใด จะถือกำเนิดเป็นมนุษย์หรือเดรัจฉาน เปรตอสุรกายหรือเทพเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่ง เมื่อเราถามว่าไม่ทราบหรือ เธอตอบว่าทราบ หมายความว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระองค์ทราบว่า ข้าพระองค์จะต้องตายอย่างแน่นอน เมื่อเราถามว่าเธอทราบหรือ เหตุไฉนเธอตอบว่าไม่ทราบ ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบว่าจะตายวันใด จะตายเวลาใด และจะตายที่ไหน พระศาสดาได้ทรงประทานสาธุการทุกครั้ง ที่นางตอบปัญหาของพระองค์รวมสี่ครั้ง และแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสกับประชาชนว่า ท่านทั้งหลาย ท่านไม่ได้รู้ความหมายอันลึกซึ้งที่ธิดาของช่างหูกล่าวแล้วจึงติเตียน บัดนี้เธอได้อธิบายให้แจ่มแจ้งแล้ว เราสาธุการต่อคำตอบของเธอ คำตอบนั้นถูกต้อง บุคคลผู้มีจักษุพิจารณาแล้วย่อมเห็นตาม พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า โลกนี้มืดยิ่งนัก สัตว์โลกส่วนใหญ่เป็นผู้มืดบอด มีน้อยคนที่มีปัญญาเห็นแจ้ง และมีคนจำนวนน้อยที่ไปสวรรค์ เหมือนนกที่ติดข่ายแล้ว ที่รอดพ้นจากข่ายของนายพรานได้นั้น มีน้อยนัก โลกนี้มืดยิ่งนัก มืดอยู่ด้วยอวิชชาและความหลงผิด หาใช่ความมืดของอากาศโลกไม่ แต่หมายถึงสัตว์โลก สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในโลก เขาอยู่ในความมืดจึงเคยชินกับความมืดนั้น แต่เมื่อใดเขาค่อยๆเดินออกมาสู่แสงสว่างทีละน้อยทีละน้อย กระทั่งได้รับแสงสว่างเต็มที่ เขาจะได้การเปรียบเทียบ จึงรู้ว่าการอยู่ในความมืดนั้นเป็นความทรมาน เป็นการเสี่ยงต่ออันตรายอันน่าหวาดกลัว และการอยู่ในที่ใหม่ซึ่งเต็มไปด้วยแสงสว่างนั้น เป็นความผาสุก มีอันตรายน้อย มีโอกาสเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้มากกว่า เป็นที่น่าเสียดายว่า มีคนจำนวนน้อยที่มีปัญญาเห็นแจ้งว่าอะไรเป็นอะไร ความจริงก็พอจะรู้บ้างว่า อะไรควรเว้นอะไรควรทำ แต่อะไรเล่าที่ทำให้เขาต้องตกอยู่ในห้วงแห่งความมืด อะไรเล่าที่ทำให้เขาต้องทนทรมานอยู่ในข่ายคือโมหะ อาจเป็นเพราะเขาประมาทมัวเมาเกินไป อาจเป็นเพราะเขาเห็นคุณค่าของธรรมะน้อยเกินไป หรือเพราะไม่อาจทนต่อสิ่งเร้าอันยั่วยวนต่างๆได้เมื่อจบพระธรรมเทศนาของพระศาสดา ธิดาช่างหูกได้บรรลุโสดาปัตติผล พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมาก ธิดาช่างหูกถวายบังคมพระศาสดาแล้ว รีบไปสู่สำนักของบิดาณโรงทอผ้า ขณะนั้นนายช่างหูกผู้เป็นบิดานั่งหลับอยู่ นางไม่ได้ดูให้รู้แน่ว่าบิดาหลับอยู่หรือตื่นอยู่จึงสอดด้ายหลอดเข้าไป ด้ายหลอดนั้นได้กระทบปลายฟืนเสียงดัง แล้วตกไปเบื้องล่าง นายช่างหูกตื่นขึ้นกระชากปลายหูกกลับมา กระทบกับหน้าอกของธิดาสาวโดยแรง นางได้ถึงกาลกิริยาทันที นายช่างหูกได้เห็นลูกสาวมีสรีระทั้งสิ้นแดงฉานด้วยเลือด และสิ้นใจเสียแล้ว ก็เสียใจมากคิดว่า ความโศกของเราครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ใครเล่าจักดับได้นอกจากพระศาสดา จึงคร่ำครวญมีหน้าชุ่มด้วยน้ำตาไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่า พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์จงช่วยยังความโศกของข้าพุทธเจ้าให้ดับด้วยเถิด พระศาสดาทรงปลอบนายช่างหูกว่า อย่าเศร้าโศกเลย ในสังสารวัฏอันมีเบื้องต้นและเบื้องปลายอันบุคคลไม่อาจรู้ได้นี้ น้ำตาของผู้ที่หลั่งออกมา ในเพราะมรณกรรมแห่งปิยชนที่รักมีธิดาเป็นต้นนั้น มีประมาณยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีก ดูก่อนเปสกะ ท่านจงบรรเทาความโศกเสียเถิด สังสารวัฏอันยาวนานนี้ ระดะไปด้วยความทุกข์นานาประการ สุดที่ใครจะกำหนดได้ เช่น ความทุกข์ในการแสวงหาอาหาร ความทุกข์เพราะความป่วยไข้ ความทุกข์เพราะความชรา ความทุกข์เพราะการวิวาทกัน ความทุกข์เพราะกิเลสเผาผลาญ ความทุกข์เพราะพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักเริงใจ ความทุกข์เพราะไม่ได้สัตว์และสังขารตามปรารถนา และความทุกข์เพราะต้องบริหารขันธ์คือร่างกาย อันเป็นเสมือนกับเด็กอ่อนอยู่เสมอนี้ ดูก่อนเปสกะ ทางแห่งสังสารวัฏเป็นทางที่น่ากลัวเพราะมีภัยต่างๆเสมือนบุคคลที่หลงเข้าสู่ป่าลึก ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด จึงควรหาทางออกจากป่าคือสังสารวัฏนี้ เราตถาคตได้เดินทางออกจากสังสารวัฏแล้ว และชักชวนคนทั้งหลายให้เดินทางออกด้วย บัดนี้ ธิดาของท่านได้สำเร็จโสดาปัตติผลแล้ว ได้เห็นทางออกจากสังสารวัฏแล้ว เธอมีคติที่แน่นอนไม่ตกต่ำ ท่านเบาใจเสียเถิด นายช่างหูกนั้น สดับพระพุทธพจน์อันมีเหตุผล บรรเทาความโศกได้แล้ว ได้ขอบรรพชาอุปสมบท ไม่นานนัก ได้สำเร็จอรหัตผล เป็นพระอรหันต์ แล ภาคผนวก เรื่องธิดาช่างหูก สัตว์โลกนี้เป็นผู้มืดบอด มีน้อยคนที่เห็นแจ้ง น้อยคนจะไปสวรรค์ได้ เสมือนกับนกที่ติดข่ายแล้วจะหลุดจากข่ายนั้นมีน้อย พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่า โลกิยมหาชนนี้ชื่อว่าเป็นผู้มืดบอด เพราะไม่มีดวงจักษุคือปัญญา คนในโลกนี้มีน้อยที่เห็นในพระไตรลักษณ์ คนส่วนใหญ่ถูกข่ายคือมารรวบรัด มีน้อยคนที่จะหลุดพ้นไปได้ ส่วนมากถูกรวบรัดแล้วชักพาไปสู่นรก ที่ไปสวรรค์หรือนิพพานนั้นมีน้อยเหลือเกิน ต่อไปนี้จะเป็นอธิบายของท่านอาจารย์วศิน โดยถือเอาคำของพระอรรถกถาจารย์เป็นแนว โลกิยมหาชนนั้น คือคนส่วนมากผู้ยังคล้องอยู่ในโลก หรือมีอารมณ์ของโลก ยังเห็นโลกว่าสวยงามน่าภิรมย์ชมชื่น เป็นโอกาสให้มารย่ำยี สมดังพระพุทธภาษิตที่ว่า สุภานุปัสสิงวิหรัตตัง อินทริเยสุอสังวุตังเป็นต้น แปลว่า มารย่อมย่ำยีผู้มีปกติเห็นอารมณ์ว่างาม ผู้ไม่สำรวมอินทรีย์ ไม่พอประมาณในการบริโภค เกียจคร้านมีความเพียรเลว เหมือนลม พัดเอาต้นไม้ที่ทุรพล ให้โค่นล้มไปฉะนั้น โลกิยมหาชนนี้หลงเพลิดเพลินอยู่ในโลก หลงแสวงหาไขว่คว้าโลกียารมณ์ต่างๆ เช่นลาภยศสรรเสริญสุข เมื่อไม่ได้ก็เดือดร้อน ได้ก็ติดอยู่จมอยู่ ไม่อาจถอนตนได้ ท่านเปรียบผู้เช่นนี้ว่า เหมือนผู้บอดเพราะไม่มีจักษุภายในคือปัญญา จึงไม่อาจมองเห็นสัจจะแห่งโลกได้ เขามีแต่ตาเนื้อสำหรับเห็นรูปต่างๆ อันยั่วยวนให้หลงรักหลงชัง มีคนจำนวนน้อยที่เห็นแจ้งในพระไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตาของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ส่วนมากจะเห็นเป็นเที่ยงเป็นสุข และเห็นเป็นตัวตน ท่านเรียกการเห็นอย่างนี้ว่าวิปลาส คือความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง หรือว่าเข้าใจผิด วิปลาสนั้นเป็นไปในสี่เรื่องคือ หนึ่ง เห็นสิ่งไม่เที่ยงว่าเที่ยง สอง เห็นสิ่งเป็นทุกข์ว่าเป็นสุข สาม เห็นสิ่งไม่ใช่ตัวตนว่าตัวตน และสี่ เห็นสิ่งไม่งามว่างาม สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน กายนี้ไม่งาม ปฏิกูลด้วยอาการต่างๆ ความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ความแปรปรวนในท่ามกลาง ความแตกสลายในที่สุด เป็นเครื่องหมายว่าไม่เที่ยง คืออนิจจลักษณะ ความทนไม่ได้ เป็นเครื่องหมายว่าเป็นทุกข์ คือทุกขลักษณะ ความไม่ได้ตามใจหวัง เป็นเครื่องหมายว่าไม่ใช่ตัวตน คืออนัตตลักษณะ ความปฏิกูลต่างๆเป็นเครื่องหมายว่าไม่งาม ความจริงใครจะเข้าใจอย่างไรสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็คงสภาพอยู่อย่างนั้น ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความเข้าใจของคน ใครจะเข้าใจตะวันออกเท่ากับตะวันตก ก็หาได้เปลี่ยนทิศตะวันออกให้เป็นทิศตะวันตกได้ไหม ผู้นั้นสำคัญผิดเข้าใจผิดไปเองคือวิปลาส แต่ผลแห่งการเข้าใจถูกและเข้าใจผิดนั้นต่างกัน ความเข้าใจถูกสำเร็จประโยชน์ได้เร็ว ความเข้าใจผิด ทำให้เสียประโยชน์เสียเวลาเช่นเดียวกับการเดินทาง ระยะทางที่จะไป ใกล้ไกลเท่าใดก็คงอยู่เท่านั้น เมื่อใครเข้าใจถูกก็ไปถูกและไม่ต้องเสียเวลามาก ใครเข้าใจผิดก็ไปผิดหรือหลงทาง ต้องเดินวกวนอ้อมค้อมยืดยาวเกินกว่าระยะทางที่ควรเดิน ทำให้เสียเวลาเปล่าไปมาก สัตว์โลกทั้งหลายนี้ ต่างก็เดินทางไกลด้วยกันทุกคน ทางไกลคือสังสารวัฏนี้ เวียนเกิดเวียนตายกันอยู่ไม่รู้จบ แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้าได้สดับธรรมของท่าน เข้าใจแจ่มแจ้งและปฏิบัติตาม จึงทำที่สุดชาติที่สุดทุกข์ได้ อย่างไรก็ตาม แม้ในสมัยของพระพุทธเจ้า คนที่ได้เคยเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่เห็นแจ้งในพระธรรมคำสอนก็มีน้อยอยู่นั่นเอง ส่วนมากวนอยู่ในความมืดคืออวิชชา มืดบอดเพราะตัณหาอุปาทาน คนส่วนมากถูกมารรัดไว้ ถูกชักดึงไปสู่นรก มารในที่นี้กล่าวเจาะจงก็คือกิเลสมาร มหาชนติดอยู่ในบ่วงมารเหมือนนกติดข่าย น้อยตัวนักที่จะเอาตัวรอดได้ นอกนั้นเป็นเหยื่อของนายพราน มนุษย์ก็เหมือนกัน มีน้อยคนที่จะไปสวรรค์ พระพุทธเจ้าเคยตรัสเปรียบไว้ว่า คนไปสวรรค์เท่าเขาโค ส่วนคนไปนรก เท่าขนโค ต่างกันมาก ดังนี้แล